สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีช่วงเช้าๆของวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันจันทร์นี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันนะครับวันหยุดชดเชยซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับวันนี้ พื้นที่วันนี้เราก็มาอัปเดตรายงานอากาศสภาพอากาศของพื้นที่ภาคใต้กันนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนก็ วิตกกังวลว่าอากาศภาคใต้จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศออกเตือนนะครับประกาศว่าตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็จะมีฝนตกและก็มี น้ำป่าไหลหลากนะครับรวมทั้งให้พื้นที่หลายพื้นที่ระมัดระวังแต่ก็วันนี้วันที่ สิบสอง แล้วนะครับฝนก็เริ่มหยุดแล้วก็มีแดดบ้างนะครับเมื่อวานวันที่ สิบเอ็ด นี้ก็มีแดดตั้งแต่ช่วงบ่ายมาเป็นต้นมานะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะครับตอนนี้สภาพน้ำตอนนี้เป็นสภาพน้ำในทะเลสาบนะครับสภาพน้ำในทะเลสาบสงขลานะฮะในฝั่งอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงหลายคนเห็นสภาพน้ำอย่างนี้นึกว่าจะตกใจอย่าตกใจนะเพราะเป็นทะเลทะเลสาบนะครับมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ธรรมดานะครับนะฮะแผนให้คุณผู้ชมเห็นนะครับวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงส่วนสภาพภูมิอากาศนะครับวันนี้ก็จะมีฝนเล็กน้อยนะครับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลได้นะครับคลายความวิตกกังวลไปได้สำหรับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจาก สำหรับพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้นะครับนอกจากว่าจะมีฝนตกลงมาอีกหรือว่ามี พายุมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรามาอัปเดตกันก็คือเรื่องของการสร้างถนนนะครับบริเวณเส้นทางระหว่างจังหวัดสงขลาถึงพัทลุงนะครับหลายคนบ่นมานะครับใครที่มีธุระปะปังที่ต้องเดินทางใช้ถนนเพชรเกษมนะครับระหว่างเส้นทางพัทลุงถึงสงขลานะหรือว่าถึงอำเภอหาดใหญ่นะครับก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังสร้างถนนบางคนบอกว่าเวลาฝนตกอย่างเงี้ยน้ำท่วม เวลาฝนตกอย่างเงี้ยนะครับรถติดเกือบสองชั่วโมงนะครับระหว่าง พัทลุงหาดใหญ่นี่จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหลายคนบอกว่าใช้เวลามากกว่าปกติถึงหนึ่ง หนึ่งเท่าตัวนะครับคนที่ต้องเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับขอบคุณขอบคุณที่ติดตามนะครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศรวมทั้งเรื่องราวอื่นๆในพื้นที่ภาคใต้กันแบบนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ